สวัสดีข่าวเด่นวันนี้ Online ครับ
ค่ะ
วันนี้ เป็นยังไงตอนนี้ขอบคุณด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานวันนี้ด้วย
ใช่ครับในนามของผู้จัดผู้สร้างคุณชัยคุณนัทคุณไก่ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสื่อมวลชนแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ VIP แล้วทั้งผู้ปกครองแล้วก็ทั้งนักแสดงทุกคนที่มาร่วมชมภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดกับเราในวันนี้ครับ
แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าการกุศลยังไงครับวันนี้
สำหรับ ที่เราจองบัตรนะครับคุณนัทเราก็จะมีเรื่องของเงินเอาไปช่วยมูลนิธิเด็กยากไร้แล้วก็ในส่วนของผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาครับที่จังหวัดตากครับ
พี่นัทจ๋าในส่วนตรงนี้เนี่ยคือขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือตรงนี้ยังไง
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสปอนเซอร์ของภาพยนตร์ของเรานะคะก็มีหลายๆท่านตอนนี้อาจจะกล่าวไม่หมดนะคะก็เดี๋ยวกล่าวเบื้องต้นก็มีหงไทยนะคะแล้วก็ใครบ้างนะบริษัท
กรมหม่อนไหม
หนังของกรมหม่อนไหมนะคะ
กรมหม่อนไหมนี่สำคัญมากครับ
ใช่ก็อีกหลายท่านจริงๆวันนี้ตอนนี้ไม่ได้ลืมนะแต่แบบ
ไลฟ์เวฟ
ไลท์เวฟ
เยอะฮะจะมีผู้สนับสนุนเยอะมาก
เยอะมากเยอะมากต้องขอบพระคุณท่านเหล่านี้ด้วยแล้วก็ทีมงานในการถ่ายทำ
ตลอดระยะเวลา3
ทั้ง
ปีนะ
ใช่วันนี้ถือว่าเรามีความสุขมากแล้วก็
พี่ชัยครับการเปิดตัววันนี้เนี่ยจริงๆแรงบันดาลใจที่จะช่วยเหลือสังคมไปช่วยเหลือที่ไหนยังไงครับ
หายเหนื่อย
เราไปช่วยที่มูลนิธิของผู้ด้อยโอกาสเด็กยากไร้จังหวัดตากนะครับก็เพียงส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยเรื่องของการกุศลต่อไปนะครับแต่วันนี้เพียงแค่รอบ charity นะฮะ gala charity การกุศลหลังจากนั้นเราจะฉายที่ภาคอีสานในวันที่ 23 พฤศจิกายนแล้วไงฝากติดตามเราก็ถือว่า
ในเครือ MVP
ในเครือ MVP นะครับส่วนลับแลคำชะโนดเนี่ยวันนี้ที่เราคอยจริงๆเราดูแล้วเราก็ภูมิใจถึงอาจจะ ไม่บางคนอาจจะมองแล้วเป็นคำติชมอันนี้เราน้อมรับไว้นะฮะเพราะคนทำงานก็ขออยากให้มันเกินร้อยนะครับแต่ยังไงเราก็จะพัฒนาต่อไปสำหรับเรื่องบางบทนะฮะคุณนัท
ค่ะใช่ค่ะ
พี่นัทจ๋าวันนี้คนมาเยอะเนี่ยล้นหลามเนี่ยเราคิดไม่ฝันว่าคนมาเยอะล้น โรงไหม
ก็จริงๆเราก็ คาดหวังไว้เหมือนกันว่าคนจะมาเยอะนะคะเพราะว่าจากที่เราทำ PR ไปแล้วก็เชิญไปเนี่ยผลตอบรับกลับมาเยอะมากบางท่านเนี่ยต้องขออภัยที่ว่าไม่ได้ที่นั่งเนาะเพราะว่าโรงมันเต็มจริงๆค่ะแล้วก็เรามีจำหน่ายด้วยนะคะแล้วก็มีบัตรแบบ VIP แบบฟรีด้วยสำหรับนักข่าวแล้วก็ให้ฟรีด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบถ้าไม่มีนั่งก็กันเองพี่น้องก็มานั่ง
กันเองกันเอง
เราก็ต้องนั่งตรงบันไดดูเหมือนกัน
ช่วยดูมาให้กำลังใจกัน
สนุกสนานขอบคุณมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
และคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงพี่ชัย
คาดหวังมากเหมือนกันครับคาดหวังที่สุดครับแต่ว่าท้ายสุดสุดท้ายจะอย่างไรเราก็น้อมรับในการที่เราได้ทำแล้วเราได้ผลิตสื่อออกมาแล้วเราได้ผลิตภาพยนตร์ที่เรารักนะครับแล้วก็ทีมงานเราทุ่มทุนทุ่มกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์เยอะมากถ่ายทำหลายๆจังหวัด10 กว่าจังหวัดและหลาย location นะฮะจบไปแล้วได้ชมแล้วน้อมรับคำติชมครับคาดหวังว่าในประเทศเราฉายเสร็จแล้วเราก็จะนำไปฉายที่ต่างประเทศด้วยเป็นการโกอินเตอร์นะครับ
ภาคสองยังไงแย้มหน่อย
ภาค 2 อย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนท้ายสุดท้ายก็คือเรื่องบางบทภาพยนตร์บางบทซึ่งวันนี้ก็เปิดตัวนักแสดงจำนวนมากนะครับทั้งพระเอกนางเอกแล้วก็ นักแสดงหลักเยอะแยะเลยครับแล้วก็นักแสดงจากภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดก็จะมาร่วมเล่นกับบางบทด้วยบางบทเราจะได้ชมปี 2567 ไม่นานเกินรอแน่นอนเราจะเปิดกล้องถ่ายทำที่ช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับ
สุดท้ายแล้วพี่นัทวันนี้เปิดตัวมิสแกรนด์ของสระแก้วด้วย
ใช่ค่ะ ก็ จริงๆน้องยังสมัครมาไม่ครบนะคะ ก็แค่บางส่วนเนาะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะแล้วก็น้องๆที่เข้าร่วมประกวดวันนี้ก็ ถือว่า มาจอยกันเรา แล้วก็อนาคตเขาอาจจะได้มาร่วมงานกับทางเราด้วย
และปีนี้มีความว้าวอะไรบ้างพี่นัท
ว้าวเหรอว้าวว้าวยังไงบ้าง
วาวแรกมงกุฎเลย
ว้าวมงกุฎค่ะมงกุฎ
มูลค่า 100,000 บาทมณีมรกต
แล้วก็มีสร้อย
ใช่สร้อยมันของมณีพญานาค
อะไรนะ มณีของพญานาคพญานาคด้วย
เอาว่าเก็บตัวพัทยาด้วย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ ต้องขอบคุณโรงแรม Sanctuary พระตำหนักพัทยาซึ่งมิสแกรนด์สระแก้วแต่ปีนี้ไฮไลท์ไปเก็บตัวอยู่ที่พัทยาก็คือแล้วก็ไปชมโชว์ที่คอลอสเซียมพัทยาโชว์
Sanctuary แล้วก็เรามีอีกหนึ่งมงกุฎนะคะ คือขวัญใจสระแก้วพัทยาพัทยาสระแก้วด้วยหนึ่ง
พัทยาด้วย ใช่
สระแก้วพัทยารวมกันเลยเหรอ
มงกุฎ ใช่หนึ่งมงกุฎ
ใช่ครับ
แต่มงกุฎของมิสแกรนด์สระแก้วก็คือหนึ่งมงกุฎแล้วมีสองมงกุฎนะคะ ปีนี้ค่ะ
อ๋อนี่คือเรื่องแปลกใหม่เลยเนาะ
แต่งใหม่ค่ะ
รวมสระแก้วพัทยาด้วย
ใช่
ค่ะหนึ่งมงกุฎค่ะ
ก็ต้องให้เกียรติที่พัทยาที่ชลบุรีเราด้วยนะครับเราก็เลยว่า
ค่ะใช่
จอยกันนะครับ
จอยกันจอยกัน
สุดท้ายแล้วขอบคุณหน่อยวันนี้เลย
ครับ สำหรับคุณชัยนะครับแล้วก็คุณไก่คุณนัทถือว่าเป็นทีมผู้สร้างผู้จัดขอบคุณทุกกำลังแรงใจแรงเชียร์นะครับสำหรับภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดในวันนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้ที่รอคอยแล้วเราสร้างมาตลอดระยะเวลา 3 ปีในสถานการณ์โควิดเสร็จได้แล้วแต่อาจจะไม่สมบูรณ์ 100% แต่ว่ามันก็เสร็จสิ้นแล้ววันนี้ก็ได้ฉายในโรงภาพยนตร์หลายคนอาจจะบอกว่าไม่สามารถฉายได้แต่วันนี้ได้ฉายแล้วให้ทุกคนประจักษ์แต่สายตาแล้วด้วยนะครับอาจจะด้วยข้อ ปู่ศรีสุโธคุณย่าศรีประทุมมาและพวกเราตั้งใจทุ่มทุนจริงๆอย่างไรฝากติดตามภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดทั่วประเทศแล้วก็ภาค 2 บางบทด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ